สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรุ่งอรุณ เจษฎาอภิบาล ชั้นม หกทับเก้า เลขที่ ยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้จะมาแก้คะแนนสอบย่อยนะคะ เราได้โจทย์ข้อหนึ่งเป็นแพทสอง วิชาฟิสิกส์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องความร้อนและแก๊สนะคะ โจทย์ก็คือ น้ำแข็ง สิบ กรัม อุณหภูมิศูนย์องศาละลายเป็นน้ำหมดที่อุณหภูมิเดิม ความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวของน้ำเป็น สามร้อยสามสิบสาม กิโลจูลต่อกิโลกรัม K จงหาความร้อนแฝงที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะรู้ว่าของแข็งอ่ะ ก็คือ สิบ กรัมนะคะ แล้วก็ถูกหลอมเหลวกลายเป็นน้ำ สิบ กรัม อันนี้ที่อุณหภูมิศูนย์องศา แล้วเราก็จะมี เดลต้า Q อันเดียวนะคะ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนสถานะ เราก็จะได้สูตรเป็น เดลต้า Q เท่ากับ เอ็ม แอล เราก็แทนค่าไปได้เลยค่ะ คือ สิบ ส่วน หนึ่งพัน แล้วก็ สามสามสาม คูณด้วย สิบ ยกกำลัง สาม แล้วก็ตัดกันนะคะ ตัดตัดตัด เราจะเหลือ เดลต้า Q เราจะเหลือ เดลต้า Q เท่ากับ สามสามสามศูนย์ จูล แล้วเราจะแปลงเป็นกิโลจูลนะคะ เราต้องเอา หนึ่งพัน ไปหาร เอา หนึ่งพัน ไปหารนะคะ เราจะได้คำตอบก็คือ สามจุดสามสาม กิโลจูลค่ะ โจทย์ข้อสองนะคะ ก็เป็นของแพทสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหมือนกันค่ะ โจทย์มีอยู่ว่าภาชนะที่มีปริมาตร สี่จุดหนึ่งห้า ลูกบาศก์เมตร บรรจุก๊าซที่มีความดัน หกคูณสิบ ยกกำลังสี่ นิวตันต่อตารางเมตร ที่อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศา ถ้าปล่อยให้ก๊าซนี้รั่วออกจากภาชนะจนความดันเหลือ หนึ่งส่วนสี่ ของความดันเดิม และอุณหภูมิเท่าเดิม จงหาจำนวนโมลของก๊าซที่รั่วออกไป กำหนดให้ R เท่ากับ แปดจุดสาม จูลต่อโมล K นะคะ จำนวนโมลของก๊าซที่รั่วออกไปนะคะ แสดงว่ามันเป็นก๊าซที่เป็นระบบเปิด เราก็จะใช้สูตร พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน เอ็น หนึ่ง ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ส่วน เอ็น สอง ที สอง แล้วก็อุณหภูมิเท่าเดิม แสดงว่า ที หนึ่ง กับ ที สอง เท่ากันนะคะ แล้วก็ตัดไปเลย ที หนึ่ง กับ ที สอง เท่ากัน ปริมาตรก็เท่าเดิมค่ะ เราก็จะเหลือแค่ พี หนึ่ง ส่วน เอ็น หนึ่ง กับ พี สอง ส่วน เอ็น สอง ค่ะ แล้วเราก็จะแทนค่าเข้าไปนะคะ แทนค่า พี หนึ่ง ของเราก็คือหกคูณสิบยกกำลังสี่ส่วน เอ็น หนึ่ง เราไม่ทราบ แล้วก็ พี สอง หกคูณสิบยกกำลังสี่ส่วนด้วยสี่ เอ็น สอง ค่อยมาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง ของเราเนี่ย มันจะได้เป็นหนึ่งส่วนสี่ เราหาได้ค่านี้แล้วนะคะ เราก็จะมาหาคำนวณหาจำนวนโมลต่อ จำนวนโมลของเราจะใช้สูตร พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที นะคะ เราก็จะมาดูว่า พี หนึ่ง เราได้เท่ากับเท่าไหร่ พี หนึ่ง เราได้หกคูณสิบยกกำลังสี่ ส่วน ที หนึ่ง เราได้ ยี่สิบเจ็ดบวกสองเจ็ดสาม สามร้อย เค โอเค วี หนึ่ง ของเรานะคะ ก็คือ สี่จุดหนึ่งห้า เมตร กำลังสาม R ของเราก็คือ แปดจุดสาม จุดต่อโมล โอเค เราก็จะมาหาต่อค่ะ N ของเรา เราเปลี่ยนข้าง เราก็จะเท่ากับ หกคูณสิบยกกำลังสี่ คูณด้วย สี่จุดหนึ่งห้า ส่วนด้วย แปดจุดสาม คูณกับ สามร้อย K ของเรานะคะ N หนึ่ง ก็จะคือ N หนึ่ง คือ หนึ่งร้อย โมลค่ะ เราก็จะหาต่ออีกนะคะ หาต่อ N หนึ่ง ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ หนึ่งส่วนสี่ ส่วน N สอง ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย ส่วนสี่ เท่ากับ ยี่สิบห้า มันรั่วออกนะคะ จากโจทย์เพราะว่าจงหาโมลก๊าซที่รั่วออกไป รั่วออกก็เอา หนึ่งร้อย ลบกับ ยี่สิบห้า เราก็จะตอบเป็น เจ็ดสิบห้า โมล ข้อสามนะคะ โจทย์ก็คือน้ำ หนึ่ง กิโลกรัม อุณหภูมิ สามสิบ องศา ต้องการต้มให้เดือดเป็นน้ำ หนึ่งร้อย องศา ความจุ ความร้อนจำเพาะของน้ำ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ จูลต่อกิโลกรัม จะใช้ความร้อนเท่าใดนะคะ สูตรของเราก็คือ delta Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ค่ะ มวลของเราก็ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ มวลน้ำ C ของเรา สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ จูลต่อกิโลกรัม โอเค delta T ของเราก็คือ เจ็ดสิบ เค ค่ะ แล้วก็จะมาหานะคะ หา delta Q ก็คือแทนสูตรเข้าไป แทนค่าเข้าไปเลยนะคะ หนึ่งคูณสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ คูณเจ็ดสิบ delta Q ก็คือ สองร้อยเก้าสิบสองจุดหก คูณสิบ ยกกำลังสามจูล จะต้องใช้ความร้อน สอง ร้อยเก้าสิบสอง สองร้อยเก้าสิบสองจุดหก กิโลจูล ในการทำให้น้ำเดือดค่ะ อันอันอันนี้อันนี้ก็คือคำตอบ ข้อสี่นะคะ ข้อสี่โจทย์ก็คือน้ำหนึ่งร้อยกรัม อุณหภูมิ สามสิบ องศา ใส่เข้าไปในตู้เย็น ต้องการให้เป็นน้ำแข็ง ศูนย์ องศา ตู้เย็นดูดความร้อนออกจากน้ำทั้งหมดเท่าใด ความจุความร้อนจำเพาะของน้ำ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ จูลต่อกิโลกรัม เค ความร้อนแฝงจำเพาะของการแข็งตัว สามร้อยสามสิบสาม กิโลกรัม กิโลจูลต่อกิโลกรัมค่ะ สูตรก็คือ เดลต้า Q เท่ากับ เอ็ม ซี เดลต้า T นะคะ เดลต้า Q เท่ากับ หนึ่งร้อย คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม คูณ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ คูณ สามสิบ แล้วก็จะได้เท่ากับ สิบสองจุดห้าสี่ กิโลจูล ปริมาณความร้อนที่คายออกเพื่อเปลี่ยนสถานะ L นะคะ ก็เท่ากับ สามร้อยสามสิบสาม กิโลจูล เราก็จะได้เดลต้า Q เท่ากับ เอ็ม แอล เท่ากับ หนึ่งร้อย คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม คูณ สามร้อยสามสิบสาม คูณ สิบ ยกกำลังสาม เราจะได้ทั้งหมดเท่ากับ สามสิบสามจุดสาม กิโลจูล ความร้อนทั้งหมดที่ตู้เย็นรับไปนะคะ ก็คือเอา สิบสองจุดห้าสี่ บวกกับ สามสิบสามจุดสาม จะได้ทั้งหมดเท่ากับ สี่สิบห้าจุดแปดสี่ กิโลจูลค่ะ ตอบ